รบกวนขอถาม ว่าแต่ก่อนเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องบาปกรรม และเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเคยต้องฆ่าหนู โดยใช้กาวดักหนู เนื่องจากหน้าที่คือมันมีหน้าที่ต้องกำจัดบรรดาตัวก่อเชื้อโรคในโรงพยาบาลสัตว์ให้เร็วที่สุดนะนะ กาวซึ่งดักได้ทีละ สองสาม ตัวจึงไวกว่าและ นะฮะยาที่กินแล้วเนี่ยหนูจะไปแห้งตาย โดยไม่ส่งกลิ่น ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ผมน่าจะฆ่าหนูสักยี่สิบตัวได้ ทีนี้พอได้บวชก็เกิดความกลัวบาป หลังสึกมาเนี่ยก็ใช้กรงดักนะแล้วก็ไปปล่อยทีละตัว แต่กลายเป็นว่าทุกวันนี้ผมจะมีกระแสความคิดมาเรื่อยๆ เป็นภาพหนูที่ติดบนกาวมีแววตาน่าสงสาร และก็จำได้ว่าเอาไปทิ้งขยะทั้งเป็นๆนะด้วยความรังเกียจบนสงสาร ทั้งที่แต่ก่อนไม่เคยมีกระแสความคิดนี้นะทุกวันนี้จะพยายามปล่อยนก ปล่อยปลานะครับแล้วก็ไถ่โคแพส่วนบุญแต่ก็ยังมีกระแสความคิดเดิมมาอยู่เรื่อยๆก็จะใช้วิธีคิดถึงบุญที่ทำเหมือนแผ่ส่วนบุญไปให้คำถามคือแนวทางที่ทำอยู่ทุกวันนี้ถือว่าเป็นการสร้างบุญ ในในฝ่ายตรงข้ามกับบาปเนี่ยนะที่จะสามารถคานกับบาปอันนั้นได้หรือเปล่า มีคนแนะนำว่านั่งสมาธิเสร็จให้แผ่เมตตาให้ก็จะได้หัก ได้ได้ผลหักล้างได้เร็วกว่าแต่ส่วนตัวรู้สึกว่ามันเป็นบุญคนละประเภทกัน และถ้ากรรมฆ่าหนูแสดงผลเนี่ยจะแสดงให้ผมได้รับกรรมลักษณะใด อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็น จะเรียกว่าเป็นกรณีตัวอย่างก็ได้นะเพราะว่า โดยหน้าที่ก็เหมือนกับเราจะต้องทำ มันมันเป็นมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ๆเราจะไปอยากฆ่าหนูด้วยความเกลียดชังนะแต่มันมีภาพติดตามมาจุดประเด็นประเด็นในในคำถามนี้ก็คือว่ามันเกิดภาพติดตาของหนูที่น่าสงสารนะคือมันรู้ตัวว่า เราจะเอามันไป ฆ่าให้ตายหรือว่าเอาไปทิ้งขยะที่มันติดกาวเนี่ยมันไม่มีทางรอดแล้วนะมันก็เลยมองด้วยสายตาที่อาจจะขอความเมตตาหรือว่าอาจจะรู้สึกนะว่าเอ่อความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตที่กำลังจะตายเนี่ยที่กำลังจะถูกฆ่าเนี่ย มันมีสัญชาตญาณแบบหนึ่งนะครับอยากเอาตัวรอดอยากได้รับความเมตตาปราณี ซึ่ง เอ่อณเวลาที่เรายังไม่คิดอะไรมากก็อาจจะทำลงไปโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่เมื่อเราบวช หรือหรือมาศึกษาธรรมะนะครับแล้วเกิดความ เอ่อเป็นกุศลขึ้นมาคือคือการจะเชื่อเรื่องบุญเรื่องกุศลได้เนี่ยก่อนอื่นนะส่วนใหญ่จะต้องมีลักษณะของบุญลักษณะของความสว่างอย่างใหญ่พอสมควรนะที่จะทำให้จิตส่วนลึกเนี่ยเกิดความรู้สึกถึงความมีจริงของของกรรมนะครับนะทั้งในฝ่ายบุญทั้งในฝ่ายบาปนะทั้งที่เป็นกรรมดำและกรรมขาว อย่างเช่นการบวชเนี่ย ถือว่าเป็นกรรมขาวอันใหญ่ ถือว่าเป็นการที่เราได้ ครองกาสาวพัสตร์นะครับซึ่งเป็นเครื่องแบบที่มีเกียรติ สูงสุดเลยเป็นเป็นธงชัยของพระอรหันต์ เป็น ผ้านะที่ห่อพัน นะในสมัยพุทธกาลท่านเรียกว่าเป็นผ้าที่ห่อพันแค่กันอุจจาระ เพื่อให้จิตเนี่ยได้เกิดความรู้สึกว่าเราไม่มีอะไรติดตัวเลยมีแค่ผ้าห่อพันกันอุจจาระเท่านั้น การที่เราได้ไปบวชมาแล้วเอ่อเหมือนกับเกิดความเชื่อเรื่องบาปเรื่องกรรมเนี่ยนะแสดงให้เห็นว่าการบวชครั้งนั้นเป็นบุญเป็นกุศลอย่างใหญ่ แล้วฐานของจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างใหญ่เนี่ยนะมันจะมีความ แตกต่างกันอย่างใหญ่หลวงกับไอ้บาปกรรมที่ เคยทำมานะครับแล้วมันก็เลยขับเน้นให้เกิดความรู้สึกว่านี่ฝ่ายบุญเป็นอย่างนี้นั่นฝ่ายบาปเป็นอีกอย่างหนึ่ง พอมีความเอ่อ เหมือนกับระลึกได้ขึ้นมาว่าเคยมีบาปเคยมีกรรมอันมืดนะก็จะ กลับมาหลอกหลอนได้พอสมควรนะด้วยอาการอย่างนี้แหละ คือคนนะเวลาทำบาปไปเรื่อยๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้สึกรู้สา อย่างอย่างคนทำบาปอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะเห็นเป็นเรื่องปกติ แต่พอกลับใจ เปลี่ยนมาพลิกกลับลำนะกลายเป็นคนอีกแบบหนึ่งนะจากมืดเป็นสว่าง ไอ้ความมืดที่เคยทำมาเนี่ยมันก่อความรู้สึกเสียใจก่อความรู้สึกผิดอย่างใหญ่หลวงนะ แล้วก็ เหมือนกับไม่สามารถจะ ลืมได้ นะทั้งๆที่ก็คิดว่าได้ทำบางสิ่งบางอย่างเป็นการชดใช้ไปแล้วการที่คุณฉัตรชัย มีความเห็นนะ ว่ามันเป็นบุญคนละประเภทกันเนี่ยเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วบุญเนี่ยไม่สามารถที่จะไปลบล้างบาปได้แต่ว่าสามารถที่จะเจือจางผลของบาปได้ กล่าวคือนะพระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสเปรียบเทียบ ถ้าเปรียบบาปเป็นก้อนเกลือก้อนเล็ก แล้ววันหนึ่งนะเราเอาเกลือไปใส่ กระมังน้ำ เทน้ำลงไป จนกระทั่ง รสของเกลือเนี่ยเจือจางลง ถามว่าเกลือหายไปไหมมันไม่ได้หายไปแต่ถูกเจือจางลง จนกระทั่งรสเค็มเนี่ยแทบไม่เหลือ หรือ เอ่อเหลือก็น้อยมากนะ ยิ่ง ถ้ากะละมังหนึ่งมันยังเจือจางน้อยไปเนี่ยลองใส่เข้าไปตุ่มหนึ่ง หรือไม่ก็ใส่เข้าไปแท้งหนึ่ง ก้อนเกลือนั่นน่ะยังไงยังไงมันก็ต้องจมหายไปนะคือคือเหมือนกับว่ารสชาติของความเค็มเนี่ยมันไม่เหลือเลยนะ อันนี้ท่านก็เปรียบเทียบว่าถึงบาปจะทำมาขนาดไหนถ้าหากว่าปริมาณบุญที่เราเพิ่มเติมเข้าไปในชีวิต มันมากจนกระทั่ง ไป นะผลของบุญนั้นน่ะ มันเกินมันให้ความรู้สึกเกิน มันเป็นสุขมากเกินความทุกข์ ความทุกข์นั้นมันก็ลดน้อยลงจนกระทั่งแทบไม่เหลือ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรายังจำภาพติดตาของสัตว์ที่อ้อนวอนขอชีวิต ได้อยู่ไม่รู้ลืม ก็ลองไถ่ชีวิตสัตว์ นะเนี่ยเราเราฆ่าหนูไป ยี่สิบตัวเนี่ย ลองช่วยสัตว์ ทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ปล่อยนกปล่อยปลานะ จนกระทั่ง เอ่อเหมือนกับทำเป็นงานอดิเรก ทำเป็นร้อยเป็นพันตัว ไอ้ภาพของ สัตว์ที่ดีใจได้ชีวิตต่อ มันจะในที่สุดมันมาแทนที่ได้ คือคืออันนี้พูดเฉพาะในเรื่องของความจำนะ ความจำอันก่อให้เกิดความรู้สึกผิดหรือว่าปรุงแต่งให้จิตเกิดความเศร้าหมองเนี่ย ไอ้ความจำไอ้ความจำดีใหม่ๆดีๆใหม่ๆเนี่ยนะที่สัตว์เอ่อมัน อย่างเวลาปล่อยปลาเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยนะปลามันลงน้ำเนี่ยด้วยความดีใจเป็นพิเศษ ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปซื้อปลามาจากตลาดที่กำลังจะถูกฆ่าไม่ใช่ปลาที่เอ่อถูกจับมาไว้เพื่อขายคนอยากปล่อยปลานะแต่แต่เป็นปลาที่กำลังจะถูกฆ่าจริงๆเนี่ย มันเหมือนมีสัญชาตญาณทราบได้ว่าชีวิตมันเนี่ยรอดแล้ว แล้วก็ได้ชีวิตต่อแล้ว การที่เราได้เห็นความดีใจของสัตว์บ่อยๆนะ เอ่อมันจะกลายเป็นความทรงจำชนิดใหม่ ที่ เอ่อ มามาทำจิตให้ให้เกิดกำลัง ในด้านดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็อย่างอย่างที่ ของคุณเคยทำ เกี่ยวกับหนูมาเนี่ยนะแล้ว ไปปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าปล่อยโคกระบืออะไรให้มากๆเนี่ยนะ ช่วงช่วงที่ทำแรกๆอาจจะยังไม่รู้สึกเนี่ยที่ที่คุณก็เล่าให้ฟังมาว่าปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ยนะหรือว่าไถ่โคเนี่ยเออมันมันก็มันก็จะมาเรียกว่ามาถูกทางแต่ว่ายังเอ่อเดินมาไม่ลึกพอ บางคนเนี่ยนะที่เขาปล่อยนกปล่อยปลากันเนี่ย เพื่อที่จะแก้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเพื่อที่จะแก้เกี่ยวกับเรื่องที่รู้สึกเลยว่าเป็นวิบากที่เคยไปทำปาณาติบาตมาเนี่ยนะเขาทำกันห้าปีสิบปีทำทุกแทบทุกวันนะหรือแทบทุกอาทิตย์ ปล่อยสัตว์มาเนี่ยเขานับเลยนะว่าปล่อยมาได้เท่าไหร่นับไปได้เป็นหมื่นตัว คือทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ จนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่าเออการปล่อยสัตว์หรือว่าการได้ไถ่ชีวิตสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องปกติของชีวิตเขา พอถึงความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยสุขภาพมันค่อยดีขึ้นนะอาการที่เสียดแทงอย่างรุนแรงอาการที่หมอรักษาไม่หายอะไรต่างๆมันทุเลาลงได้จริง อันนี้ก็เอ่อเหมือนกันแก้ความรู้สึกผิดหรือแก้ความเสียใจมันต้องแก้ด้วยความดีใจ เพียงแต่ต้องทำให้มากๆทำให้เป็นประจำ นะ จะได้เปรียบเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะคล้ายๆกับน้ำที่มันเกินกว่ารสเกลือนะครับ